มาดูเรื่องเงินได้พึงประเมินที่รับยกเว้นไม่ต้องเอามาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับประเด็นข้อสอบในหัวข้อนี้เขาจะถามว่าเงินได้ตามคำถามนี้จะต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่เราต้องตอบกันว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นเงินได้พึงประเมินตามความหมายในมาตรา 39 หลังจากนั้นก็มาตอบมาตรา 40 ว่าเป็นประเภทอะไรหลังจากนั้นก็มาคิดถึงมาตรา 42 ว่าได้รับยกเว้นหรือไม่อย่ากระโดดข้ามมาตอบว่าไม่ต้องเสียเพราะได้รับยกเว้นต้องไล่สัก3 step ที่ผมบอกก่อนนะการรับยกเว้นเนี่ยมันจะมีในปรัษฎากรนะครับผมแบ่งมาให้เป็น3กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยคือที่อยู่ในปรัษฎากรมาตรา 42 โดยตรงเลยตามอนุมาตราที่ให้ไว้ข้างบน ต่อไปครับเป็นกิจการที่รับยกเว้นภาษีตามมาตรา 81 ออกบ่อยนะอันแรกนะครับก็คือยกเว้นภาษีให้กับการขายสินค้าที่ไม่ใช่การส่งออกการขายอะไรบ้างที่ได้รับยกเว้นภาษีวงเล็บ1ครับสำคัญตลอดกาลนะฮะการขายพืชผลทางการเกษตรขายส่วนไหนก็ได้แต่ว่าขายในสภาพที่เป็นลักษณะเป็นพืชผลทางการเกษตรถ้าแปรรูปเมื่อไหร่อันนี้เสียแวตละไม่เข้าข้อยกเว้นละนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะตรงนี้แหละคือแต้มสำคัญนะ 91/2 หลักนะกิจการที่ต้องเสียนะครับต้องเป็นกิจการตามวงเล็บ1ถึงวงเล็บ8 91/2 และทำในราชเนี่ยข้อสอบออกแบบนี้